เสียงหอบหายใจของคามินดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ของเรือหางยาวที่แล่นชวัดเฉวียนในคลองแสนแสบ ยามค่ำคืนแสงไฟจากตึกสูงระฟ้าสาดส่องลงมาเพียงริบหรี่ไม่พอที่จะขับไล่ความมืด และความหวาดกลัวที่เกาะกลุ่มหัวใจชายหนุ่ม ผิวสีนิล คนนี้เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว แต่ไม่ใช่ เพราะอากาศที่ร้อนอบอ้าวของกรุงเทพ หากแต่เป็นความตื่นกลัวสุดขีดจากการถูกไล่ล่าอย่างไม่ทันตั้งตัว คามินยังจำได้ดีถึงสายตาเหยียดหยามของร้อยตำรวจเอกชาติ ชายตำรวจหนุ่มผิวขาวรูปร่างสันทัด แต่แววตาเต็มไปด้วยความโอหังและอำนาจมืด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ1 ชั่วโมงก่อน ขณะที่เขากำลังเดินกลับห้องเช่าเล็กเต็งในชุมชนแออัดริมคลอง หลังจากเลิกงานพิเศษที่ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เขาเห็นกลุ่มตำรวจกำลังรีดไถเงินจากแม่ค้ารถเข็นผลไม้ และเมื่อแม่ค้าคนนั้นพยายามขัดขืนเธอก็ถูกผลักจนล้มคว่ำผลไม้กระจายเกลื่อนพื้นด้วยความตกใจ และคนสงสารคามินยกโทรศัพท์มือถือเก่ากองคนขึ้นมา หมายจะบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นไว้เป็นหลักฐาน แต่โชคร้ายที่แสงสะท้อนจากหน้าจอโทรศัพท์ไปเข้าตาหนึ่งในตำรวจลูกน้องของรตอชาติชายเขาพอดี เฮ้ย ไอ้ดำนั่นมันถ่ายรูป เสียงตะโกนดังขึ้น พร้อมกับร่างของตำรวจสองนายที่พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว คามินตกใจจนทำอะไรไม่ถูก โทรศัพท์ถูกกระชากออกจากมือและเคเวียงลงพื้นจนหน้าจอแตกละเอียด ก่อนที่เขาจะถูกลากตัวไปยังมุมมืด มึงเป็นใครวะ เสือกไม่เข้าเรื่องรตอชาติชายเดินเข้ามาจ้องหน้าคามินด้วยสายตาดูแคลนกินแล้วคละคลุ้งจากตัวนายตำรวจหนุ่ม คนอย่างพวกมึงนี่มันน่าจะหายไปจากสังคมจริงๆวะ กะกะโรกโลก คามินพยายามอธิบาย ผมแค่เดินผ่านไม่ได้ตั้งใจจะ หุบปาก ชาติชายตวาดลั่น กูเห็นมึงยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย พวกกูทำอะไรผิด หรือมึงอยากลองดี ก่อนที่คามินจะได้พูดอะไรอีก หมัดหนักในกระเคนเข้าที่ท้องน้อยของเขาจนตัวงอ ความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วร่าง ตามมาด้วยการถูกรุมทำร้ายจากตำรวจอีกสองนาย พวกเขาทั้งเตะทั้งต่อย ราวกับคามินไม่ใช่คน แต่เป็นกระสอบทราย รองรับอารมณ์ดิบเถื่อน เอามันไปโรงพัก แจ้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ ค้นตัวมันดูซิเพื่อจะมีของดีติดตัว ชาติชายสั่งลูกน้องด้วยน้ำเสียงเหี่ยม เกรียมคามินถูกลากตัวขึ้นรถกระบะตำรวจในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าคนตัวเล็กเต็งอย่างเขาไม่มีทางต่อกรอกอำนาจมืดของตำรวจกลุ่มนี้ได้เลย ที่สถานีตำรวจ เขาถูกผลักเข้าไปห้องสอบสวนที่อับทึบ ชาติชายนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้จ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ฮันไหน สารภาพมาสิว่ามึงเป็นใครมาป้วนเปี้ยนแถวนั้นทำไมหรือว่าเป็นสายให้พวกค้ายา ผมเปล่านะครับ ผมทำงานร้านซ่อมคอมแถวนั้นกำลังจะกลับบ้าน คามินพยายามอธิบายเสียงสั่น ตอแล ชาติชายตบโต๊ะเสียงดัง กูไม่เชื่อหน้าอย่างมึงหรอก ถ้าไม่ยอมพูดดี กูมีวิธีทำให้มึงพูด แล้วการทุบตีก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง คามินถูกซ้อมจนสะบักสะบอม เขาพยายามร้องขอความเห็นใจแต่ก็ไร้ผล จนกระทั่งตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับถุงพลาสติกเล็กๆที่บรรจุผงสีขาว ผู้กองครับ คนเจอไอ้นี่ในกระเป๋ากางเกงมันครับ คามินเบิกตากว้าง ไม่จริง นั่นไม่ใช่ของผม ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ชาติชายหัวเราะเสียงดัง หลักฐานคาตนาดนี้ยังจะปากแข็งอีกเหรอ มึงไม่รอดคุกแน่ไอ้ดำ ความสิ้นหวังเข้าครอบงำคามินอย่างสมบูรณ์ เขารู้แล้วว่าตัวเองกำลังจะถูกยัดข้อหาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความมืดมิดนั้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดก็พลุ่งพล่านขึ้นมา เขาเหลือบไปเห็นว่าประตูห้องสอบสวนปิดไม่สนิท และตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าห้องกำลังก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเขา คามินรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีถีบเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ไปกระแทกขาโต๊ะเสียงดังโครม จังหวะที่ตำรวจทุกนายหันมองด้วยความตกใจ เขาก็พุ่งตัวออกจากห้องสอบสวนอย่างรวดเร็ววิ่งสุดชีวิต โดยไม่คิดถึงความเจ็บปวดตามร่างกาย เสียงตะโกนไล่หลังและเสียงฝีเท้าที่วิ่งตามมาทำให้เขายิ่งต้องเร่งฝีเท้า เขาวิ่งลัดเลาไปตามทางเดินแคบของสถานีตำรวจ จนกระทั่งทะลุออกมายังถนนใหญ่ๆด้านนอกได้สำเร็จ คามินไม่กล้าหยุดวิ่ง เขารู้ว่าต้องหนีไปให้ไกลที่สุดจุดหมายเดียวในหัวของเขา ตอนนี้คือมีนาเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่เขาไว้ใจ และคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือเขาได้ มีนาเป็นนักข่าวอิสระตัวเล็กๆที่สนใจประเด็นทางสังคม และมีความรู้เรื่องกฎหมายอยู่บ้าง เขาวิ่งตัดผ่านตลาดกลางคืน ที่ผู้คนยังคงพลุกพล่านกลิ่นอาหารหลากหลายชนิด ลอยปะปนกันในอากาศ แต่คามินไม่มีกระจิตกระใจจะสนใจสิ่งใด เขาวิ่งไปหอบไปจนกระทั่งถึงอพาร์ตเมนต์นะก้อยที่มีนาเช่าอยู่ เขาเคาะประตูรัวเร็วด้วยหัวใจที่เต้นระทึกเมื่อมีนาเปิดประตู เฮซินเฮิร์บออกมาเห็นสภาพของคามินที่ทั้งเนื้อตัวมอมแมม มีรอยฟกช้ำและเสื้อผ้าขาดวิ่น เธอก็ตกใจจนตาค้างมิน จังหวะที่ตำรวจทุกนายหันมามองด้วยความตกใจ เขาก็พุ่งตัวออกจากห้องสอบสวนอย่างรวดเร็ว วิ่งสุดชีวิต โดยไม่คิดถึงความเจ็บปวดตามร่างกายเสียงตะโกนไล่หลังและเสียงฝีเท้าที่วิ่งตามมา ทำให้เขายิ่งต้องเร่งฝีเท้า เขาวิ่งลัดเลาไปตามทางเดินแคบของสถานีตำรวจ จนกระทั่งทะลุออกมายังถนนใหญ่ด้านนอกได้สำเร็จ คามินไม่กล้าหยุดวิ่ง เขารู้ว่าต้องหนีไปให้ไกลที่สุดจุดหมายเดียวในหัวของเขา ตอนนี้คือมีนาเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่เขาไว้ใจ และคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือเขาได้ มีนาเป็นนักข่าวอิสระตัวเล็กๆที่สนใจประเด็นทางสังคมและมีความรู้เรื่องกฎหมายอยู่บ้าง เกิดอะไรขึ้นกับนาย คามินทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง มีนา ช่วยฉันด้วย ตำรวจ พวกมันจะฆ่าฉัน น้ำเสียงที่แหบพร้าวและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวของคามินทำให้มีนารู้สึกถึงอันตรายที่เพื่อนสนิทกำลังเผชิญ เธอรีบประคองคามินเข้ามาในห้อง ล็อกประตูอย่างแน่นหนา และพยายามตั้งสติเพื่อรับฟังเรื่องราวทั้งหมด คามินเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้มีนาฟัง ตั้งแต่การเห็นระต้อ ชาติชายทำร้ายแม่ค้า การถูกจับและทำร้ายร่างกาย จนถึงการถูกยัดข้อหายาเสพติด และการหลบหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด มีนาขมวดคิ้วด้วยความเครียด ผู้กองชาติชายเหรอ ฉันเคยได้ยินชื่อเสียงด้านลบของหมอนี่มาบ้าง ชอบใช้อำนาจข่มเหงคนไม่มีทางสู้ โดยเฉพาะคนจนๆ หรือคนที่ดูด้อยกว่า ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วมีนา พวกมันมีทั้งอำนาจทั้งพวกพ้อง ฉันจะเอาอะไรไปสู้ คามินพูดด้วยน้ำเสียงท้อแท้ ได้ใจเย็นๆก่อนคามิน มีนาจับมือเพื่อนเบา อย่างน้อยนายก็หนีออกมาได้ ตอนนี้เราต้องตั้งหลักก่อน สิ่งแรกที่ต้องทำคือหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนาย และเปิดโปงการกระทำของตำรวจชั่ว พวกนั้น แต่โทรศัพท์ฉันถูกทำลายไปแล้ว หลักฐานที่อาจจะมีอยู่ในนั้นก็คง คามินนัสรา อย่าเพิ่งหมดหวัง มีนากล่าวอย่างหนักแน่น ซิมการ์ดหรือเมมโมรีการ์ดอาจจะยังพอใช้ได้ ฉันพอมีความรู้เรื่องกู้ข้อมูลอยู่บ้าง หรืออย่างน้อยเราต้องพยายามหาพยาน หรือกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ คืนนั้น คามินพักอยู่ที่ห้องของมีนาด้วยความหวาดระแวง เขานอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตาภาพใบหน้าเหี้ยม เกรียมของโรโตอา ชาติชาย และเหตุการณ์เลวร้ายที่สถานีตำรวจก็ย้อนกลับมาหลอกหลอนวันรุ่งขึ้น มีนาเริ่มลงมือทันที เธอพยายามติดต่อแหล่งข่าวที่พอจะรู้จักในแวดวงตำรวจ เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้กองชาติชายอย่างลับ และในขณะเดียวกัน ก็พยายามใช้ความรู้ด้านเทคนิคของตนเอง เพื่อกู้ข้อมูลจากซิมการ์ดโทรศัพท์ของคามินที่เสียหาย ส่วนคามินเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แม้จะยังหวาดกลัว แต่เขาก็พยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียด เพื่อจะมีรายละเอียดเล็กน้อย ที่อาจเป็นประโยชน์ ตอนที่ฉันถูกจับฉันจำได้ว่าเห็นกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งติดอยู่ที่มุมตึกแถวนั้น ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า ดีมากคามิน นั่นอาจเป็นความหวังของเรา มีนารีบจดข้อมูล แต่เราต้องระวังตัวให้มาก พวกนั้นต้องตามล่านายอยู่แน่หลายวันผ่านไป การหลบซ่อนตัวของคามินเป็นไปด้วยความยากลำบาก เขาต้องเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ บางครั้งก็อาศัยนอนตามป้ายรถเมล์หรืออาคารร้าง มีนาคอยส่งข่าวและนำอาหารมาให้เป็นระยะ ความพยายามในการหากล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุไม่ประสบผลสำเร็จ กล้องตัวที่คามินเห็นนั้นเสียไปนานแล้ว ส่วนพยานบุคคลก็ไม่มีใครกล้า ชูหน้ามายืนยันชาติชาย และเหตุการณ์เลวร้ายที่สถานี ตำรวจก็ย้อนกลับมาหลอกหลอนวันรุ่งขึ้น มีนาเริ่มลงมือทันที เธอพยายามติดต่อแหล่งข่าวที่พอจะรู้จักในแวดวงตำรวจ เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้กองชาติชายอย่างลับๆ และในขณะเดียวกันก็พยายามใช้ความรู้ด้านเทคนิคของตนเอง เพื่อกู้ข้อมูลจากซิมการ์ดโทรศัพท์ของคามินที่เสียหาย ส่วนคามินเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะแม้จะยังหวาดกลัว แต่เขาก็พยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียด เพื่อจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยที่อาจเป็นประโยชน์ ตอนที่ฉันถูกจับฉันจำไปว่าเห็นกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง ติดอยู่ที่มุมตึกแถวนั้น ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า ดีมากคามิน นั่นอาจเป็นความหวังของเรา มีนารีบจดข้อมูล แต่เราต้องระวังตัวให้มาก พวกนั้นต้องตามล่าหน้าอยู่แน่นๆ หลายวันผ่านไป เพราะกลัวอิทธิพลของผู้กองชาติชาย ความหวังเริ่มริบหรี่ลงทุกขณะ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนาก็หน้าตาตื่นเต้นวิ่งเข้ามาหาคามินที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของเก่า หลังร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่ง คามิน ฉันกู้ข้อมูลจากซิมการ์ด นายได้แล้ว มีนายื่นโทรศัพท์ของเธอให้คามินดู มันไม่ใช่คลิปวิดีโอเต็มมัน แต่เป็นไฟล์เสียงสั้นที่ระบบมันบันทึกอัตโนมัติไว้ ตอนที่นายพยายามจะโทรออกหรือรับสาย ก่อนที่โทรศัพท์จะถูกแย่งไป มันมีเสียงผู้กองชาติชายสั่งลูกน้องให้ยัดยาให้นายชัดเจนเลย คามินหัวใจพองโคตนี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่พอจะสู้กับพวกมันได้ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ฉันจะเอาคลิปเสียงนี้ไปให้เพื่อนที่เป็นนักกฎหมายช่วยดู และจะเริ่มเขียนเรื่องราวของนายลงเพจของฉัน อาจจะต้องใช้นามแฝงของนายไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่เราต้องทำให้เรื่องนี้ดังขึ้นมาให้ได้ สังคมต้องรับรู้ความยุติธรรมที่นายได้รับ มีนากล่าวอย่างมุ่งมั่นและแล้ว ปฏิบัติการตอบโต้ของคามินและมีนาก็เริ่มต้นขึ้น มีนาเริ่มทยอยปล่อยข้อมูลและคลิปเสียงสั้นๆนั้น ลงในเพจเสียงไม่เงียบของเธอ พร้อมกับการสร้างแฮชแท็กความจริงของคามินตำรวจทำร้ายประชาชน ในช่วงแรกเรื่องยังไม่เป็นที่สนใจมากนัก แต่เมื่อมีคนฟังคลิปเสียงและอ่านเรื่องราวที่เธอเขียนอย่างละเอียด ก็เริ่มมีกระแสการแชร์และแสดงความคิดเห็นมากขึ้นเรื่อย ผู้กองชาติชายเมื่อเห็นข่าวในโซเชียลมีเดียก็หัวเสียอย่างหนัก เขาสั่งให้ลูกน้องเร่งตามหาตัวคามินให้เจอโดยเร็วที่สุด และพยายามใช้อิทธิพลปิดปากสื่อเล็กๆ ที่เริ่มเล่นข่าวนี้ แต่ดูเหมือนว่ากระแสสังคมจะเริ่มจุดติดเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ง่ายๆ แล้วมีการส่งข้อความข่มขู่มาถึง inbox เพจของมีนา แต่เธอก็ไม่หวาดหวั่น แล้วเราจะทำยังไงต่อ ฉันจะเอาคลิปเสียงนี้ไปเพื่อนเพื่อนที่เป็นนักกฎหมายช่วยดู และจะเริ่มเขียนเรื่องราวของนายลงในเพจของฉัน อาจจะต้องใช้นามแฝงของนายไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่เราต้องทำให้เรื่องนี้ดังขึ้นมาให้ได้ สังคมต้องรับรู้ความยุติธรรมที่นายได้รับ มีนากล่าวอย่างมุ่งมั่น และแล้วปฏิบัติการตอบโต้ของคามินและมีนาก็เริ่มต้นขึ้น มีนาเริ่มทยอยปล่อยข้อมูลและคลิปเสียงสั้นๆนั้นลงในเพจเสียงไม่เงียบของเธอ พร้อมกับการสร้างแฮชแท็กความจริงของคามินตำรวจทำร้ายประชาชน เธอยังคงเดินหน้าโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติม ที่ได้จากการสืบค้นประวัติของผู้กองชาติชาย ซึ่งพบว่าเคยมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้อำนาจในทางที่ผิดมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็เงียบหายไปทุกที่ คามินเองก็ไม่ได้อยู่เฉย เขานึกขึ้นได้ว่าสมัยที่เขายังทำงานรับจ้างซ่อมคอมพิวเตอร์ในย่านที่ผู้กองชาติชายคุมอยู่ เขาเคยบังเอิญเห็นเอกสารบางอย่าง ที่เกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่าย ที่ดูไม่ชอบมาพากลของร้านค้าแห่งหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าจ่ายส่วยให้ตำรวจ เขาไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับชาติชายโดยตรงหรือไม่ แต่ก็เป็นข้อมูลเดียวที่เขามีอยู่ในตอนนี้ ฉันจำได้ว่าเคยเห็นไฟล์ Excel แปลกๆในคอมพิวเตอร์ของร้านเฮียมงตอนนั้น ฉันแค่ไปลงโปรแกรมให้เขา แต่ เห็นชื่อไฟล์มันน่าสงสัยเลยแอบเปิดดูคราว มันเป็นตัวเลขเยอะแยะไปหมด มีชื่อคล้ายกับชื่อลูกน้องของผู้กองชาติชายอยู่ด้วย คามินเล่าให้มีนาฟัง ร้านเฮียมงเหรอ ร้านนั้นมีข่าวลือหน้าหูเลยนะ ว่าจ่ายส่วยให้ตำรวจแถวนั้นมานานแล้ว มีนาตาลุกวาว ถ้าเราได้ไฟล์นั้นมา มันอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นใหญ่เลยนะคามิน แต่การจะเข้าไปเอาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของร้านเฮียมงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตอนนี้คามินกำลังถูกตามล่าอย่างหนัก และร้านนั้นก็อยู่ในเขตอิทธิพลของผู้กองชาติชาย ฉันจะลองติดต่อเฮียมงดู คามินตัดสินใจ ถึงจะเสี่ยง แต่ถ้ามันจะช่วยให้ฉันพ้นผิดได้ ฉันก็ต้องลอง การติดต่อเฮียมงเป็นไปด้วยความยากลำบาก คามินต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะ และเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยได้ ในที่สุดเฮียมงก็ยอมคุยด้วย แต่ก็มีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เอาช่วยอะไรลือไม่ได้หรอกนะคามิน เรื่องนี้มันใหญ่เกินไป เอาไม่อยากเดือดร้อน ไม่อยากร้อน เฮียมงพูดเสียงสั้น ผมขอแค่ไฟล์นั้นไฟล์เดียวเฮีย ผมจะไม่บอกใครว่าได้มาจากใคร ผมสัญญา คามินพยายามอ้อนวอนหลังจากการต่อรองอยู่นานในที่สุด เฮียมงก็ใจอ่อน เขานัดให้คามินมาเอาแฟลชไดรฟ์ที่ซ่อนไฟล์นั้นไว้ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในตอนกลางดึก โดยกำชับว่าให้มาคนเดียวและระวังตัวให้ดี คืนนั้นคามินเดินทางไปยังศาลเจ้าตามที่นัดหมาย ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นซ้ำ เขารู้สึกเหมือนมีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ต้องเสี่ยง มีนาคอยดูต้นทางให้เขาจากระยะไกล เมื่อคามินได้ไลแฟลชไดรฟ์มาไว้ในมือ เขาก็รีบออกจากศาลเจ้าทันที แต่ยังไม่ทันจะพ้นเขตศาลร่างของชายฉกรรจ์สองคนก็ปรากฏตัวขึ้นขวางหน้าเขาไว้ จะไปไหนไอ้ดำผู้กองชาติให้มาเชิญตัวมึงไปคุยด้วยหน่อย หนึ่งในนั้นพูดด้วยน้ำเสียงคุกคาม คามินรู้ได้ทันที ว่านี่คือลูกน้องนอกเครื่องแบบของผู้กองชาติชาย เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ถูกรวบตัวไว้ได้ ร่างของเขาลอยวือขึ้น ก่อนจะถูกโยนเข้าไปรถตู้สีดำที่จอดรออยู่ไม่ไกล ภายในรถตู้รอชาติชายนั่งรออยู่ด้วย บับหน้าที่ทะมึงทึง นึกว่าจะหนีพ้นเหรอมึง คิดจะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู พวกคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันลักพาตัว คามินพยายามดิ้นรน หุบปาก ชาติชายตบหน้าคามินชาติใหญ่ แฟลชไดนั้นอยู่ไหนส่งมาให้กู คามินกำแวลาชดานไว้แน่น ไม่มีทาง มึงอยากตายใช่ไหม ชาติชายชักปืนออกมาจ่อที่หัวคามิน กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้าย ในจังหวะที่คามินคิดว่าชีวิตของตนเองกำลังจะจบสิ้น เสียงไซเรนตำรวจก็ดังแหวกความเงียบของค่ำคืนเข้ามาใกล้ รถตำรวจหลายคันแล่นเข้ามาปิดล้อมรถตู้ของชาติชายไว้ทุกทิศทาง ชาติชายมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด เกิดอะไรขึ้นวะ ประตูรถตู้ถูกเปิดออกโดยตำรวจกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกน้องของเขา นำโดยนายตำรวจยศสูงกว่าที่คามินไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ร้อยตำรวจเอกชาติชาย คุณถูกควบคุมตัวในข้อหาใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ และพัวพันกับการรับสินบน นายตำรวจคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ปรากฏว่ากระแสโซเชียลที่แรงขึ้นเรื่อย ประกอบกับหลักฐานคลิปเสียงที่ชัดเจนทำให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้กองชาติชายอย่างเร่งด่วน และการบุกมาจับตัวคามินในคืนนี้ก็เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แผนการทั้งหมดของชาติชายพังทลายลง มีนาซึ่งซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลรีบวิ่งเข้ามาหาคามินด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่าเขาปลอดภัย เธอก็โล่งใจแฟลชไดรฟ์ในมือของคามิน ถูกส่งมอบให้เป็นหลักฐานสำคัญข้อมูลในนั้น เปิดโปงเครือข่ายการรับส่วย และธุรกิจผิดกฎหมายที่ผู้กองชาติชายและลูกน้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างละเอียด เรื่องราวของผู้กองชาติชายกลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครม เขาถูกสั่งพักราชการ และถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา ลูกน้องคนสนิท บางคนก็พลอยโดนหางเลขไปด้วย ส่วนคามินเขาได้รับการปล่อยตัวและพ้นจากทุกข้อกล่าวหา เรื่องราวของเขาถูกนำเสนอผ่านสื่อต่างไป กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนตัวเล็กที่ลุกขึ้นมาต่อต้านความยุติธรรม ถึงแม้ว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคม จะยังคงเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินต่อไปและปัญหาคอร์รัปชันหรือการใช้อำนาจในทางที่ผิด อาจจะยังไม่หมดไปจากสังคมไทยง่ายๆ แต่เรื่องราวของคามินก็ได้จุดประกายความหวัง และสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้คนจำนวนมาก คามินกลับไปใช้ชีวิตในชุมชนของเขาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขากลับพร้อมกับความเข้มแข็งและความภาคภูมิใจในตัวเอง น้องสาวของเขา กอดคอพี่ชายด้วยความดีใจและชื่นชมในความกล้าหาญ มีนาเองก็กลายเป็นนักข่าวรุ่นใหม่ ที่ได้รับการยอมรับและมีบทบาทสำคัญอันในการขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมต่อไป คามินาจะไม่ได้ร่ำรวยขึ้นหรือมีชีวิตที่หรูหรา แต่เขาก็ได้เรียนรู้ว่าพลังของความจริงและความถูกต้องนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และแม้จะเป็นเพียงคนผิวดำตัวเล็กในสังคม เขาก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ขอเพียงแค่มีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่อความยุติธรรม